ไก่ย่างสมิธ ไก่ย่างสมิธ เลยจ้า แวะก่อนนะจะมาเลย20 บาทจะเริ่มต้นที่20 บาทกันเลยจ้า
โอ้โหคิว
ใหญ่เวอร์
ไม่ทันจริงๆต้องขออภัยด้วยนะคะ
รวมข้าวเหนียว ได้เลยไหมคะ
กุ้งแล้ว
ถ้าตัวนี้จะจุ้ง
ยิ้มเยิ้มเนาะ
ช่ำมาก
ให้เขาถ่ายให้ใหม่ ไหนไหนทำไงทำไงไหนขอหน่อยขอหน่อย
ไก่ย่างสมิธ เลยจ้า
ร้อนด้วยไฟแผด
อันนี้จะเป็นยังไม่ได้จุ้งค่ะพี่ อันนี้มาก
โอ้ถือไว้นะคะถือไว้นะ
ถ้าแบบนี้จะ60ค่ะ ถ้าอันนี้จะ80 บาท
อันนี้นะคะ ข้าวเหนียวเลยค่ะร้อนๆ